สวัสดีครับ มื้อนี้พามากิน นี่เลย หมากชมพูพ่อแม่พี่น้อง เคยกินบ่ครับ เคยกินบ่หมากชมพู หมากชมพูครับ หมากชมพู โอ้ยครับ มดกับแดงก็มีครับ ไปเอามายามมื้อคืน มดแดงก็มีครับ โอ้ยเนาะ หลายๆ ครับ หลายๆ หลายครับ มื้อนี้พามากินหมากชมพูครับ พ่อแม่พี่น้อง หมากชมพูครับ หมากชมพู รสชาติสิเป็นจั่งใดก็จะเคยกินอยู่เนาะครับเนาะ พอเคยกินอยู่ โอ้ย แล้วมื้อนี้หลายครับ เก็บมาสดจากต้นเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง สดจากต้น เก็บมาสดจากต้นเลยครับ โอ้ย ทั้งมด ทั้งมดกะตกนะครับ <laughs> บ่แม่น ฝนกะตกไปเอามาก็ได้ครับ สดจากต้นครับ อยู่ด้านหลังครับ อยู่ด้านหลัง ชมพู่ครับ ชมพู่ ว่าสิไปกินทั้งต้นบ่ได้ครับ มดแดงหลายหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอามาได้ส่ำนี้แหละครับ ถึงช่วงนี้มันก็ยามมื้อคืนเนาะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเท่าใด 6 ทุ่มกว่าแล้วครับ ไปเอาก็ทั้งฝนก็ตกรินครับ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามากิน พอได้เฮ็ดคลิปนำเพิ่น สนอกว่า สนอกว่าพี่น้อง บ่ค่อยมีแนวเฮ็ดคลิปครับพี่ เงินบ่ค่อยมี สนอกว่า สนอกว่า <laughs> ก็เลยหาแบบง่ายๆ นะครับ แบบง่ายๆ บ่ต้องลงทุนหลาย ชมพูครับ ชมพู สดจากต้นครับ สดจากต้น มาเด้อครับ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินหมากชมพูนำกัน กินหมากชมพูนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินไปตามภาษาจั่งซี้ล่ะครับ เพื่อจะได้จัก 50 60 วิว <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดไปนะครับ ทีมงานยอดวิวบ่ถึง 100 ครับ ซ่างมันเถาะครับ ไปเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งได้เท่าใดก็ดีใจหมดนะครับ ขอให้เกิน 10 วิวนะครับ ก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผม ขอขอบคุณเด้อครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ กำลังแรงใจ ทุกกำลังแรงใจมีค่าเสมอเนาะ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดไลค์ให้ผมแน่เด้อ เพื่อเป็นแรงใจ โอ้ย ลืมเนื้อร้องครับ ลืมเนื้อร้อง ช่วงนี้ก็ฝนก็ตกนะครับ ฝนก็ตก ฝนก็ตกริน ก็ขอทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรง โอ้ หัวกะล้านๆ ครับ รสชาติก็แซ่บครับ แซ่บ รสชาติก็แซ่บ อร่อย มากินหมากชมพูเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องทางใกล้ทางไกล ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ทั้งฝั่งต่างประเทศนะครับ มากินหมากชมพูนำกันนะครับ ได้มาพวงหนึ่งครับ ได้มาพวงหนึ่งครับ ทั้งกินทั้งมดกัด รสชาติก็แซ่บครับ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ รสชาติก็อร่อยครับ อร่อย อร่อยอยู่ อร่อย กินหมากชมพูรอบดึกเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ กินยามดึกครับ ยามดึก ช่วงนี้ก็ 6 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ 6 ทุ่มกว่าแล้ว 6 ทุ่มกว่าแล้ว 6 ทุ่มกว่าแล้วครับ 6 ทุ่มกว่าแล้วเด้อครับ กินแก้ง่วงครับ กินแก้ง่วง กินแก้ง่วงสนอกว่า ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวกองนำแน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย